เอาพี่ขาเร็วค่ะไม่ทันใจค่ะ
ช้าค่ะ
นี่ครับต่อไปนี้แม่ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องป้อนข้าวน้องแล้วหนูป้อนเองแม่ก็กินข้าวไป
อ๋อ อ๋อแม่ก็กินข้าวไป
เอ๊ะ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 
<laughs> น้องก็อ้าปากเป็นปลาเลย น้องยังไม่กินน้ำลูกน้องไม่กินข้าวคำน้ำคำค่ะ
น้องน้ำอืม น้อง
ขอบคุณนะคะเอาเร็วก็ไม่ทันใจเขาคุณ
โอเค เอาเป็นว่าอ่า
ต้องคอยเช็ดปากด้วยนะเปา
พี่จ๋าเดี๋ยวเข้าน้องขบ <laughs> เดี๋ยวอบ วางไว้ที่บนโต๊ะดีกว่าพี่ ค่อยๆตัก น้องกินโต๊ะแล้วค่ะ
โอเค เป้ เป้
มันเหมือนยิ่งเลอะไหมอะลูก <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะขอบคุณนะอ่ะค่อยๆเดี๋ยวแบบเป้ก็เสร็จก็ไปเตรียมไปอาบน้ำได้ น้องกินผ้าละ หนูไม่กินผ้าลูกอ่ะ อ่ะกินข้าวกินข้าวอ้ามอ้าม อุ้ยอุ้ยให้เขาเอาผ้าออกก่อนเลยลูก อ่ะ อ่ะ
เอาค่ะคุณกิ
ค่ะ
เอ้ บีบี
อืมเช็ดเช็ดเช็ด
ไหนพี่สาวยังไม่ได้กือเลยค่ะพี่สาว
พี่สาวก็ต้องเคี้ยวข้าวตัวเองด้วยค่ะอ่ะพี่บีไปซักล้าง
น้องคือแบนหลายครั้งแล้วพี่สาวยังไม่กือเลยใช่ไหม
แล้วมีวิธีการหลอกล่อน้องยังไงคะให้เขากินข้าว
อย่างนี้
อ้าวแล้วทำไมเขากลายเป็นกินโต๊ะไปแล้วคะ
เจ้าน้ำไง เจ้าน้ำ แล้วทำไมนั่งงับอย่างนั้นล่ะ
ข้าวมันตกที่โต๊ะ
เอ๊ะ
อ้ากับอ่า เก่งอะ แล้วข้าวในปากตัวเองหมดยัง
ยังไม่หมดเลย
โอ้ระวังระวัง
อ่าเร็วอยากป้อนน้องต่อแล้วกินข้าวในปากตัวเองให้หมด
เอ๊ะ
เดี๋ยวเอาผ้าชุบน้ำก่อน
เป๊ะอา อามอามอาม
หนออ้าแล้วเออโอ้ย้อย
หกหมดแล้วพี่เปาอย่าทำหกสิลูกไปเอาทิชชู่มาเช็ด
นุ่นเออน้องเลียละ
เดี๋ยวอีกหน่อยน้องต้องหยิบกิน
ข้างใหญ่ไปพี่ข้างใหญ่ไป อะไรโยค่ะ
น้องเลียละ
เออแค่นั้นพอละแค่นั้นพอละที่ตีช้อนก็พอละ
ต้องค่อยเขา ใช่ค่ะ
โอ้น้องกินอีกแล้วค่ะ
เก่งมาก
แล้วในบางโมนี่ค่ะพี่สาว อ่าคือแบ่งสักทีค่ะแล้วก็มากิน
โอ้น้องคุณกินเยอะมากเดี๋ยวต่อไปน้องต้องหยิบกินเองบ้างแล้วนะ
มากินของตัวเอง อะไรผ้าไหมตัวนี้ก็มีผืนหนึ่ง
อ้าวแล้วเก็บไม่บอกฉัน
แล้วคุณก็ไม่ถาง
อ้าวอ้าว
พอกัน
อ้าวล่วงแล้วหกแล้วเปาอย่าต้อนคำใหญ่เกินลูกมันหกใส่เสื้อแล้วลูก
พี่พี่บอกแล้วอย่ายาย
อ๋อระวังย้อยเอา
เอ้ย พี่ พี่จ้า
พี่จาน
น้องก็
เช็ดตรงเสื้อน้องหน่อย
อ่าพี่สาวก็กินมากสิคะพี่สาวของน้องจะหมดแล้วพี่สาวยังไม่หมดเลยค่ะเนี้ย
ไม่เอาหนูอะไวจริงๆ จะงับเอาเร็วๆน้องอ้าปากรอแล้วลูก
พี่พี่ตาก็ให้นิดเดียวเอง
ไม่ต้องคำใหญ่เกินโอ๊ย
โอ้ลูกหล่น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ต้องไม่ต้องเดินชนตรงนั้นเป้าต้องพี่พี่สาวต้องปานีหน่อยนะอย่าให้เลอะเทอะนะพี่สาว
เอาออกค่ะเอาออกค่ะเอาออกค่ะ เออ
อ่ะ
แล้วถ้าพี่สาวป้อนเลอะเทอะเดี๋ยวแม่ไม่ให้ป้อนแล้วนะคะ
อ้ามค่ะอ้าม อืม โอ้โอ้ที่ปากน้องเดียวให้น้องอ้าปากก่อนลูก
เดี๋ยวสิให้เขาอ้าปากก่อน อืมเก่งมากเก่งมากโอ้
เออน่าหล่นหมดละ ไม่เอาละ
สนุก
ป้อนยังไงตักยังไงต้องตักอย่างนี้
อันนี้คุณคิดจะให้ป้อนปอใช่ไหมคะ
ตักมา อย่าง นี้อย่างนี้ก่อนค่ะ
จะให้ปอ
ไม่ไม่ให้คุณยาย
ปอ
เอากล่องใหม่เลย อ่า
อันหนูอันนี้ลูกอันนี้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 ล้างง่ายอันนี้ล้างง่ายเออเอออ้ามค่ะแล้วลูกอ้าม
จะส่งไปให้คุณยายกินมะยงชิดลูก โอเค อ้าม อืม
อืม
โอ้ย้อยย้อย
ขอบคุณพี่ยังไหนขอบคุณพี่ก่อนพี่ป้อนข้าวขอบคุณค่า
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งเดิน พี่อย่าเพิ่ง
แค่
พี่ก่อน
เดิน
นี้พอแล้วพี่แค่นี้พอแล้วอันนี้แค่นี้พอแล้วค่ะ
โอเค โอเคบอกพี่มามามา
เดี๋ยวเยอะไป
มามามาป้อนข้าวมามามา มา เอาน้ำน้ำขอกินน้ำหน่อยค่ะ เอาแก้วน้ำให้น้องหน่อยค่ะลูกเขาดูดเองได้ลูกเอาน้ำให้เขา อืม ดูดเองค่ะลูก อืม ให้เขาดูดก่อน โอเค
พอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้ว
โอเคค่ะ
ค่อยๆค่ะลูก ป้าป้อนข้าวน้องต่อเร็ว
ขอบคุณค่ะพี่เลย อ้าวไม่ทันใจมาแล้วจ้ะมาแล้ว
จ้าจ้า